ก็ได้เอาอธิบาย
เสื่อมโทรมแล้วก็ทำให้เกิดวิกฤตของพะยูนครับ ซึ่ง สาเหตุก็มีการ ครับ ในที่ราไวย์เนี่ยครับ
อันนี้ฝั่งของน้ำครับ อันนี้ ทำในต่างประเทศแล้ว
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนครับ ท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับเนื่องจากพะยูนเนี่ยมันเป็นสัตว์สงวนและมันเป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์นะครับท่านก็มีข้อสั่งการเนี่ยครับให้ทางหน่วยงานในกระทรวงทรัพย์เนี่ยครับทั้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับทำงานร่วมกันกับพื้นที่นะครับกับจังหวัดกับบ้านของพะยูนนะครับซึ่งตอนนี้ ในส่วนของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเราเนี่ยครับก็มีหน้าที่ในการที่จะหาสาเหตุของปัญหานะครับทางระยะสั้นระยะยาวว่ามันเกิดจากอะไร
ซึ่งในส่วนนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของกรมอุทยาน ซึ่งเราก็ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ ในการที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือโดยด่วน
มาตรการแรกนะครับสำรวจให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับพอรู้แล้วเราต้องช่วยเหลือเขานะครับพอช่วยเหลือเขาเสร็จเราต้องฟื้นฟูแหล่งอาศัย ฟื้นตัวที่เขาขาดอาหารนะครับก็ต้องหาอาหารมาทดแทนให้เขาเพื่อไม่ให้เขาเสียชีวิตและในระยะยาวเราก็ต้องเตรียมฟื้นฟูบ้านของเขาคือแหล่งหญ้าทะเลอันนี้คือสิ่งมาตรการหลักที่เราเดินนะครับ อันนี้ขออนุญาตเชิญ
ตั้งแต่เริ่มต้นเสาร์ที่2ต่อไป
กรมทรัพยากรทางทะเลนะครับร่วมกับกรมอุทยานนะครับลงมาพื้นที่แล้วก็ร่วมกับจังหวัดนะครับในการที่จะช่วยเหลือพะยูนที่มีปัญหานะครับแล้วก็แหล่งหญ้าทะเลที่มันเสื่อมโทรม
ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เตรียมไว้ยังไง
ส่วนอีก 4 ตัวที่เหลือค่ะ เรา ident ได้ว่ามันเป็นคนละตัวก็เพิ่งถ่ายได้เมื่อตอนวันที่ 1
เพราะว่าน้ำมันขึ้นมา
เราก็จะใช้เทคนิคในการ
ครับโอเค
พร้อมครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสองครับครับ
อ๋อหลายวันเลย
ครับ